สวัสดีครับ ที เอฟ ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักดาษตำบลน้ำแม็กโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับเช้าวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำรวจแปลงหญ้าก่อนที่จะปล่อยวัวเป็นวันที่สองนะครับ แปลงตรงนี้เป็นแปลงหญ้า มันมาเล เอ้ยไม่ใช่เป็นแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับที่ผมยืนอยู่ต่อมาด้วยลงมาแปลงหญ้าไหนที่เมื่อวานผมปล่อยวัวลงมานะครับนี่นะครับ เอ่อสำรวจก่อนนะครับ เอามาสำรวจอ่าก่อน ก่อนจะปล่อยงัวนะครับต้องออกมาเช็คความเรียบร้อยซะก่อนว่า งัวมันหม่นมองหันมองนี่ได้ป่ะนะครับ สำรวจ สำรวจน้ำอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะรั้ว เพราะว่าข้าง ข้าง อ่าข้างข้างกันอ่ะเพิ่น เอ้ยหน้ามองนี้เป็นแอ่งนี่หว่า นี่นะครับ นี่เป็นนาพี่สะใภ้นะครับ น้ำเต็มอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับ ถ้าฤดูการทำนาน้ำจะเต็มอย่างนี้นะครับแล้วเนี่ย แล้วมันจะซึมแล้วมันจะอึนมาตรงที่ช่วงติดอ่าคันแดนออกมาประมาณสักสามเมตรนะครับ ซึมออกมาสามเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ถ้าฝั่งนี้เราพยายามจะเขาเรียกว่าอะไรนะปล่อยน้ำนะครับอ่า อ่าไม่ขังน้ำนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำนา เราต้องระบายน้ำนะครับซึ่งซึ่งแปลงนี้ผมระบายน้ำได้นะครับ น่าจะอยู่ในช่วง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลงนี้ เมื่อกี้เดินมาก็เป็นเป็นอ่า ติดกันกับขอบ ขอบรั้ว ติดกันกับรั้วอ่า ที่พีสะพายเป็นเห็ดหน้านะครับ มันก็เลยอึนมาครับบ้านอีสานเอินอึนมานะครับ อันนี้เป็นคันแทใหญ่แต่ว่าน่าจะมีหนูนะครับเราต้องใส่อีบูทนะครับ นี่ผมปล่อยลงมาหมดแล้วนะครับนี่แต่วัวยังไม่น่าจะมาเท่าไหร่นะครับ น่าจะมาเดินชมเฉยๆ เพราะว่าเนี่ยสังเกตจากหญ้าตรงนี้ยังไม่กินนะยังไม่กิน มันก็ฝนตกนะครับเดี๋ยวให้อีกสองสามวันถ้าเขาเรียกอะไร ถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้า แห้งถ้าอะไรเดี๋ยว วัวมากินเองนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ ยังอยู่ในจังหวะฝนตกอยู่ ยังมีความชื้น ความชื้นนะครับชื้นสูงเมื่อวานก็รินนะครับเมื่อวานรินรินนิดนึงนะครับ ชื้นสูงนะครับ ที่ ต้องได้รีบเอาเข้ามาแทะเล็มก็นี่นะครับ นี่นะครับหญ้าตัดใหม่นะครับตอนที่ผมตัดช่วงที่ผมใช้เครื่องม้วนฟางไปตัดนะครับที่ให้ชมกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ตัดแต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ย มาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับเอ้าอ๋อ รอย มาดูฝั่งนี้ด้วย อันนี้เพิ่นว่านเข่าไปแล้วมันถ่วมนะครับเมื่อ วานวันเสาร์ ที่แล้วนะครับเสาร์ที่แล้วเจ็ดวันแปดวันกับวันนี้เสาร์แล้วก็วานตอนกลางวันตอนกลางคืนฝนตกท่วมเลยนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปลงนะครับไม่รู้ว่าข้าวจะเกิดหรือเปล่านะครับของ พี่ในหมู่บ้านนะครับ ย้อนแสงนะครับเพราะว่าเนี่ยฝั่งนี้ วัวก็เดินมาชมมาดูแล้วก็ นี่นะครับถ้าเรา ตัดออกตอนนั้นหมดก็โอเคนะครับนี่ผมเดินมาดู สายไฟนะครับรั้วไฟฟ้าของเรานะครับ คือที่จริงนี่คือป้องกันไว้แค่กัดต้นไม้นะครับกัดต้นพยุงกับต้นยางนานะครับ ที่พี่ชายปลูกไว้นะครับ นอกนั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าเป็นหญ้าหมดนะครับเราปลูกหญ้าหมดนะครับ เออ ก็อยากให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับ ไม่งั้นเราก็ปล่อยลงทั้งสิบแปลงครั้งเดียวเลยนะครับจะให้วัวแบบ ปล่อยเลี้ยงเหมือนเคยทำเลยนะครับ นี่ วัวมันจะ ชอบอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย โพนโพน โพนมีใบข่อยมีโอ้ใบไม้หลายอย่างนะครับแล้วก็นี่ครับตรงนี้เป็นหญ้าลูซี่ที่ตัดแล้วก็ อยู่ใต้ร่มไม้แล้วก็ยาวสวยงามอ่อนนะครับเดี๋ยวมันก็แทะเล็มหมดนะครับ นี่ มี ให้นะทุกอย่าง ดูก่อนนะครับ สำรวจ ไม่มี อะไรชนอะไรนะครับเดี๋ยว ก็จะไปปล่อยวัวลงมา นี่นะครับแปลงหญ้าแปลงนี้ก็ ช่วงผ่านไปหนึ่งวันละ ก็ข้างในเดี๋ยวข้างในนี้ก็จะมีวัวเข้าไปนะครับเนี่ย เดี๋ยวมันจะเข้ามนเข้าไปข้างในแหละครับ แปลนเองนะครับแบบนี้ งัวรองนะครับแปลงนี้น่าจะได้นานอยู่นะครับเพราะว่าดิน เอ่อไม่มีน้ำขังนะครับแตกต่างจากแปลงตรงนี้นะผมดูแล้วไม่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 มีเอ้ยตรงนี้น่าจะช็อตด้วยเปล่า ดูก่อนอ่ามี ความเสี่ยงสูงที่จะช็อตแต่ไม่ช็อตนะครับเพราะว่าอยู่คนละไอ้นี่กัน อ่านี่นะครับมี โอกาสช็อตสูงนะครับนี่ตรงนี้ เอาออกนะครับ มันเป็นยาบักยานองนะครับ ภาษากลางเรียกว่าน่าจะหญ้าเจ้าชู้นะครับดูนี่นะครับเนี่ย แปลงหญ้ามันมาเลยผมยังมีน้ำอยู่นะครับเนี่ย เต็มอยู่นะครับเต็มแปลงเลยนะครับเนี่ย น่าจะ สำลักน้ำไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับแต่ว่าไม่เอาออกนะครับ ขังไว้เลย ลงโทษนะครับลงโทษ ลงโทษในกลุ่มมีแต่คนบอกว่ามันไม่ น้ำท่วมขังไม่ตายนะครับอ่า ก็ทดสอบไปในตัวเลย นะครับ น้ำขังไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะน้ำขังนะครับไม่ใช่น้ำท่วมนะครับต้องบอกก่อนหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับน้ำขัง เนี่ย แตกต่างกันนะครับเนี่ยแปลงนี้น้ำขังเพราะว่าผมไม่ได้ระบายลงนะครับไม่มีท่ออยู่นะครับแต่ผมไม่ได้เปิดท่อเฉย เพราะว่าผมว่ามันเป็นหญ้าที่ เขาบอกต้องการน้ำแฉะน้ำขลุกขลิกน้ำอะไรพวกนี้นะครับ แตกต่างกับแปลงหญ้านี้นะครับ แปลงหญ้าลูซี่ของผมนี่แห้งหมดแล้วนะครับ ผมระบายแห้งลงไปหมดแล้วฝั่งโน้นก็หญ้าไนก็ น่าจะปิดไว้ อ่ายังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ หรือว่าจะถึงอาทิตย์พอดียังไม่แน่ใจนะครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ทำดูนะครับเนี่ย หญ้าหนามากเลยนะครับเดี๋ยวจะปล่อยวัวลงอีกนะครับเนี่ยอย่างแปลงนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเนี่ย แห้งแล้วหญ้าไหน น่าจะขังอยู่เจ็ดวันแต่ว่า ข้างบนแห้งแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ไม่แห้งนะครับมันจะมีช่วงไม่แห้งอยู่ ก็มีนะครับเนี่ย ที่จริงอะแปลงนี้มัน สามารถปล่อยน้ำให้แห้งได้นะครับแต่ว่าผมไม่ปล่อยเฉยเพราะมันจะล่นไหลล่นลงมาล่นลงมาแล้วก็มันจะเป็นระดับไล่ระดับกันลงมาแปลงนี้นะครับ แปลงนี้หญ้าไหนนะเริ่มแห้งแล้วนะครับพอแห้งแล้วก็เริ่มแตกขึ้นมาอย่างนี้แล้วครับ เหมือนกับปลูกใหม่เลยนะครับ นี่ ท่อเราจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เลยให้มัน ไอ้นี่ไปเลยไม่ได้อะไร แล้วก็ไม่ได้หว่านปุ๋ยด้วยนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าฝนตกในฝนมันก็มี ปุ๋ยไนโตรเจน ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ต้องได้หว่าน เดี๋ยวถ้ามันแห้งสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็จะได้สูบน้ำใส่แล้วก็หว่านนะครับ อย่างนั้นนะครับ ครับ ปีนี้น่าจะ เดินเรื่องปุ๋ยนะครับเดินเรื่องปุ๋ย ให้น้ำ ให้น้ำให้ปุ๋ย เต็มที่นะครับปีนี้ ในส่วนของเปลือกมะล้างหมักยีสต์ก็พักไว้ก่อนนะครับเพราะว่า รอดูก่อน เดี๋ยวผมจะเอาแบตไปช็อตไว้แล้วจะได้ไปปล่อยวัวนะครับตัวนี้ อ่าเปลือกมะล้างหมักยีสต์ปีนี้ก็พักไว้ก่อนนะครับ ของเดิมยังไม่หมดนะครับแต่ว่าของใหม่ไม่ได้ซื้อเข้านะครับพักก่อน เพราะว่าหญ้าเราน่าจะพอ คือมันทำง่ายนะครับเหมือนกับว่า หญ้าไม่พอก็ สามารถซื้อวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยอย่างนี้นะครับ ให้กินได้เลยนะครับให้กินได้เลยหมัก หมักได้ไม่หมักได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าที่หมักก็คือเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการและก็ป้องกันการท้องอืดเฉยๆนะครับของ ของผมนะครับซึ่งวัวผมมัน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 ไม่อืดนะครับของวัวผม คือทานสดได้เลย แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะมีตังค์ซื้อให้มันกินไหมแค่นั้นนะครับก็ตอนนี้ก็ เลยพักไว้ก่อน ที่เห็นผมหมักอ่า พิธีพิถันนั่นคือต้องการคุณค่าทางอาหารนะครับหมายถึงว่าเราไปซื้อมายากๆแล้วเออเราก็อยากให้มันได้คุณค่าทางอาหารที่ อ่าเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น แล้วตอนนี้เรามองว่าเรามีหญ้าพอเพียงแล้วเหลือเฟือพอเพียงแล้วเราก็เลยพักส่วนนั้นไว้ แต่ถ้าเราทำเลี้ยงไปแล้วหญ้าเราไม่พอจริงๆเราสามารถไปซื้อได้เลยนะเพราะว่าสั่งวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าวันสองวันก็ได้นะครับรอได้นะครับ มาแป๊บเดียวก็ให้กินเลยแล้วในส่วนที่หมักก็หมักนะครับอย่างนี้นะครับมันเป็นของอะไรนะแต่ว่าถ้าอยากให้ดีก็คือต้องทำต่อเนื่องนะครับต่อเนื่อง ต่อเนื่องนี้หมายกินว่ากินทุกวันนะครับ คืออย่างที่ผมย้ำตลอดนะครับว่าเอ่อควรจะให้วัวได้กินต่อเนื่อง ตลอดนะครับ อาหารเดิมๆซ้ำๆวัวมันจะชอบกินอย่างนั้นนะครับตามที่อ่า เขาวิจัยมาแล้วนะครับวัวเป็นกระเพาะหมักนะครับ เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง ที่ ใช้กระเพาะในการหมักต้องการอาหารที่เป็นแบบเดิมๆซ้ำๆตลอด แล้วก็ต้องการต้องใช้เวลาในการปรับ กระเพาะอาหารให้เข้ากับอาหารที่กินประมาณสามสัปดาห์ โดยประมาณนะครับนี่คือคร่าวๆนะครับคร่าวๆ ที่ได้ฟังมาที่ ฟังจาก ท่านอาจารย์ที่เพิ่นให้ความรู้มาเนี่ยแปลงนี้ก็น้ำท่วมขังนะครับ น้ำท่วมขังเกิดจาก หนึ่ง ลุ่มต่ำสองน้ำเต็ม สระแล้วไหลไม่ลงแล้ว สาม ท่อที่จะระบายลงตรง ระบายลงไปฝั่งโน้นข้ามถนนไปอยู่สูงกว่านานะครับระบายไม่ได้นะมีระบายอย่างเดียวก็คือต้องสูบน้ำจากสระออกแล้วก็ให้พวกนี้ไหลลงเข้าไปแทนในสระนะครับนี่นะครับ ก็ตามที่ผมบอกไว้นะครับ จะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมใส่ช็อตไฟฟ้าก่อน ครับนี่ก็ปล่อยวัวลงมาแล้วนะครับ ถึงแปลงหญ้าแล้วจะเข้าแปลงหญ้าแล้วนะ ฮ่าฮ่าเนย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 อันนี้รอทำเขานะครับแม่นี้รอทำเขาอยู่ อันนี้เราทำเขาอันนี้ทำเขาหมดแล้วนะครับอ่าผมไม่แน่ใจว่าแล้วแต่รูปทรงของหัววัวหรือเปล่าเนยเนยเนยอ่ะฮามีน้องฮามี เนยเนยเนยเฮ้เฮ้เฮ้ฮามี ก็จะคุ้นอ่าเกือบทุกตัวนะครับใบ ใบตองใบหม่อนพามี น้องตามเขานี่ก็น้องแตงโมนะครับ รอทำเขา มีตัวเมียสี่ตัวนะครับรอบนี้ ตัวผู้หนึ่ง ปีนี้แต่ต้นปีมาได้ห้าตัวนะได้ห้าตัว นี่นะครับแม่บล็อกนะครับนี่คือแม่บล็อกของเรานะครับ เลือกแม่บล็อกโดยการจ่ายลูกนะครับ หนึ่งหัวนมเล็กนะครับนี่ นี่ตัวนี้นะครับดูนะครับนี่ ลูกเจ้าซูโม่นะครับนี่ บามั่นจ่าเลยนะครับ นะแม่ตัวเทาๆนั่นนะครับ ตัวใหญ่กว่าแม่แล้วนะครับ เพิ่งจะอายุสิบหกสิบเจ็ดเดือนนะครับ นี่เจ้าซูโม่ของเรานะครับพ่อพันธุ์คุมฝูง เทาโบสนะครับเลือดร้อย ส่วนเจ้านี้คือเนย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  เนยเนยเนย เนยเนยเนย อันนี้คือ เจ้านาคนะครับมารถธรรมชาตินะครับเนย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 อ่าตัวนุ้ยตัวนุ้ย ของกับอืมทองกับเจ้าซูโม่ไปย่าเร็ว เจ้าซูโม่นะครับ รอชมผลงานเจ้าซูโม่กับ แม่ท้องหัวโล้นธรรมชาตินะครับ คาดว่าน่าจะ ปลายปีหรือว่าเกี่ยวข้าวน่าจะได้แล้วนะครับได้ชมลูกแล้วนะครับว่า แม่แดงไม่โบ๊ทหัวโล้นธรรมชาติกับมีแม่แดงโบ๊ท ตัวหนึ่ง จะจ่ายลูกออกมาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็มองหาพ่อเลือดร้อยคุมฝูงที่จะมาแทนเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มองว่า สีไหนนะครับแต่ว่ามอง โดยสี เทาเป็นหลักนะครับแต่ว่าก็มีสีแดงที่ถูกใจอยู่นะครับผมเจอสีแดงที่ผมถูกใจอยู่หนึ่งตัวนะครับ เป็นลูก Rockstar หกสองห้า โมริโน่ Rockstar นะครับถูกใจนะครับ อายุประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับก็ กำลังก็พอซื้อได้นะครับแต่ว่า มันเป็นวัวเด็กนะครับเรายังไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ ก็ ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆ แล้วอาจจะซื้อเทาเข้ามานะครับเนื้อหนังสาย วี แปด สาย เจ ดี เอช จิน เจ ดี เอช จิน อ่า เจ ดี เอช นะครับ เจ ดี เอช ก็ได้นะครับอันนี้ก็ลูกเจ้าซูโม่นะครับ ซูโม่ให้แม่เป็นวัวขาวธรรมดานะครับขาวไม่โบ๊ทก็ให้ลูก ให้ลูกมีติดโบ๊ทตัวเดียวนะครับเป็นตัวเมียนะครับที่เคยได้มานะครับ โอ้สนุกนะครับสนุกสนานกันใหญ่เลย นี่นะครับไม่ได้ฉีดอ่า อันนี้ให้แมลงวันเยอะนะ ก็กระจายกระจายกันไปนะครับ ตอนเช้า จะฉีดยากันแมลงวันให้มันไม่ออกมานะครับ ก็ได้พ่นเฉพาะไม่กี่ตัวนะครับ วัวผู้มันก็จะชอบอย่างนี้แหละ กินหญ้านะครับถ่ายให้ดูเจ้าซูโม่ ไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้น่าจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไร ร่มนะครับก็เลยถ่ายเนี่ย วันนี้เมื่อวานนี้ไม่ไม่ได้ลงมาแปลงนี้เท่าไหร่นะครับวันนี้ลงมาแปลงนี้แล้ว แล้วก็น้ำมงน้ำหมอกก็น่าจะเริ่มแห้งแล้วเพราะว่าแดดออกแล้วนะอีกสักหน่อยช่วงประมาณห้าโมงหกโมงเอ้ยห้าโมง ห้าโมงถึงเที่ยงสิบเอ็ดนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกาก็น่าจะโอเคนะครับก็น่า น้ำหมอกน่าจะ ระเหยไปหมดแล้วก็น่าจะกินได้นะแต่ผมจะตามไปดูตัว เมื่อเช้านี้ที่ผมใช้ยาไซปาสสองห้าศูนย์นะครับ โดยการผสมน้ำแล้วก็ ลูบตามตัวนะครับผมจะดูผลงานนะครับ ใส่เมื่อเช้านี้สองตัวสองตัวนิดๆ ผมสั่งเครื่องพ่นมาแล้วนะครับเครื่องพ่น ไฟฟ้านะครับผมมีเครื่องพ่นแบบมือโยกแล้วแต่มันไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ผมไปสั่งเครื่องพ่นไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ผมจะสั่งมาพ่นกับไซพาร์ทนี่นะครับเนี่ย ผมจะใส่วัวที่มันเชื่องนะครับนี่แม่นี้นะครับนี่แม่นี้เป็นวัวที่เชื่องมากเลยครับนี่ ยานี่ดีมากเลยนะครับ การอัตราผสมครับ แมงวันมีน้อยนะครับตรงตะหนอกนี่ไม่มีเกาะเลยนะครับเนี่ย ตะหนอกตามคอตามตะหนอกที่ผมใส่ยาได้นะครับ ตามหลังนะครับ ตัวอื่นก็มีอ่าเขาเรียกอะไรนะ มีอันนี้วัวช่วงนี้ทำไมขนมันเป็นฟูๆนะครับ มันจะขนฟูเพราะว่ามันป้องกันอ่ะเขาเรียกอะไรนะป้องกันแมลงนะครับ ให้ขนมันฟูชี้ขึ้นนะครับ ชี้ขึ้นแบบแมลง จะได้เจาะลงไปอ่าไม่ถึงผิวหนังเร็วนะครับ แม่นี้นะครับ ที่ผมใส่แล้วก็กับเจ้ากระต่ายน้อยอีกนะครับ แม่นี้ใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ได้นิดเดียว ยอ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 ยโอ้เยี่ยวไม่สุดนี่บันเทิงเลยนะครับ ปัญหาอยู่คือนี่นะครับนี่อย่างวัวตัวนี้เยี่ยวนะครับนี่ เยี่ยวลงตรงนี้แล้ววัวก็จะไม่กินนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวที่ผมใส่ยาไปเมื่อเช้านี่ อันนี้ใส่ไม่ได้ใส่ได้นิดเดียวนี่ เจ้ากระต่ายน้อยนี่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 ตรงข้างหลังนี่ไม่มีแมลงเลยนะครับ แต่ว่าจะเกาะตรงที่อ่า ไม่ได้ก็คือลำตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าหางมันพัดถึงนะครับ แต่ว่าตรงตะหนอกตรงอะไรเนี่ยปกติหางวัวมันจะพัดไม่ถึงอยู่แล้ว แต่ก็เลยโอเคครับ ใส่ตรงตะหนอกนะครับ เพราะว่าวัวมัน ส่วนมากมันจะตื่นจะตกใจ ก็เลยใส่ใส่ตรงตะหนอกนั่นแหละดีละ พอมันตอมตะหนอกไม่ได้มันตอมได้เฉพาะลำตัวลำอะไรเนี่ยวัวมันก็จะมีหางมันก็จะพัดวีนะครับ เป็นบรรยากาศ อีกหนึ่งวันนะครับนี่แปลงหญ้าของเราถ้าเราทำแบบตัดให้กินเนี่ยเรามันมันได้หลายวันนะครับเนี่ย แปลงนี้น่าจะไล่อีกหนึ่งงานนะครับเนี่ยแปลงที่ผมยืนอยู่เป็นหญ้าลูซี่นะครับทำไมผมถึงเลือกหญ้าลูซี่เพราะว่ามันปลูกง่ายนะครับปลูกง่ายเพราะว่ามันหว่านเมล็ดเอานะครับมันขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับซื้อเมล็ดมาแล้วก็หว่านหว่านหว่านคุณอยากได้หนาคุณใส่เยอะ ห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งไร่นะครับใส่ไปเลยนะครับ ได้ตัดเร็วนะครับทำไมถึงบอกว่าห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ได้ตัดเร็วนะครับเกิดมาแล้วได้ตัดเร็วมันจะอยู่มันจะขึ้นในแนวตั้งเลยนะครับเนี่ยอย่างป่าตรงนี้นะครับนี่ ที่ผมตัดไปแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้ที่ผมตัดไป แต่ก่อนขึ้นหนามากนะครับแปลงนี้ผมใช้เกือบหกกิโลกรัมเจ็ดกิโลกรัมนะครับหนามากนะแต่ว่ามัน มีข้อเสียอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมทำตอนนั้นก็คือ ข้อเสียที่ผมทำตอนนั้นก็คือผมตัดแล้วผมไม่ได้เอาออกนะครับผมไม่ได้ขนออกเพราะว่าพอตัดตอนเย็นปุ๊บจะมาขนเอาไปให้วัวกินตอนเช้านะครับปรากฏว่าฝนตกหนักนะครับน้ำท่วมลงไม่ได้นะครับผมก็เลยปล่อยทิ้งเลยพอปล่อยทิ้งก็นี่ครับนี่ มันก็จะทับของเดิมไปแล้วก็ไม่เกิดนะครับนี่ตรงนี้เป็นแหว่งไปนะครับตรงนี้แต่ถ้าตรงไหนที่ผมได้ตัดแล้ว เอาออกให้กินอย่างเงี้ยนี่ จะดีมากเลยนะครับนี่หนามากเลยนะครับเนี่ย ผมน่าจะใช้เกือบหกกิโลกรัมนะครับตอนนั้นที่ผมซื้อมาปลูกนะครับ เกิดแปลงนี้เกิดดีนะครับมันควบคุมปริมาณความชื้นควบคุมน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่ใจดูแลเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ใส่ใจดูแลเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับตั้งแต่หว่านมาปีหนึ่งแล้วทำครั้งเดียวนะครับนี่ แต่ว่าทนนะครับหญ้าทนนะครับทนมาก ทนเกือบทุกหญ้านะครับแต่ไม่ทนทนแล้งนะครับไม่ทนน้ำท่วมนะครับเนี่ย สังเกตได้มันเป็นเขาเรียกอะไรดิน ดินแถวบ้านผมก็จะเป็นแถวแถวกับเกี่ยวกับบรบือดินมัน เป็นดินทรายจัดนะครับทรายจัด ไม่ไม่มีอินทรีย์วัตถุเนี่ยตรงนี้คือปัญหาที่ผมตัดแล้วผมไม่ได้เอาเอาไอเขาเรียกอะไรนะเอาเศษมันออกผมตัดแล้วผมก็ทับไว้เลยนะครับตอนแรกตอนแรกนี่ยาวงามมากเลยนะครับผม ทับไว้แล้วก็มันก็ทับตอมันแล้วก็ตอมันก็ไม่แตกเลยตายนะครับตายตอนนั้นก็เสียดายอยู่นะครับแต่ว่าไม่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 เป็นไรนะ เราก็ให้หญ้าธรรมชาติขึ้นนะครับหญ้าธรรมชาติก็ขึ้นได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่นะครับ โดยมองภาพรวมเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดของเราแล้ว ก็คือถ้าจะทำอะไรก็คืออ่ามันเป็นหญ้าที่ไวต่อการ อ่าตายนะครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรา เหมือนกับเราเกี่ยวหญ้าแล้วเราเอาทับกองไว้อย่างเงี้ยพวกที่อยู่ใต้กองมันก็จะตายนะครับเงามันจะตายจริงๆนะครับก็เป็นตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ใหญ่มากนะครับเกือบครึ่งงานได้นะครับที่ผมตัดวันนั้น แล้วก็ไม่ได้ออกแต่ว่าโดยส่วนรวมของ ทุกตรงที่ตัดมาก็หนาดีนะครับหนาดี เกิด ใช้ได้นะครับแต่แค่บำรุงไม่ถึงแค่นั้นแหละนะ ถ้าตรงนี้ได้ ขี้หมูสักสิบกระสอบนะครับใส่ แบบแปลงเดียวสิบกระสอบเนี่ยโอ้ สวยงาม ขี้หมูใส่แล้วก็ ยูเรีย หวานร่วมด้วยสักห้ากิโลสิบกิโลเงี้ย ให้น้ำสวยงามนะครับนี่บรรยากาศ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับการปล่อยแปลงหญ้า วันที่สองของเซตแปลงนี้นะครับผมกินให้อ้วนๆกันไปเลยก็มีนกเอี้ยงนะครับ ลืมบอกนกเอี้ยงไม่เลี้ยงควายแล้วนะครับมาเลี้ยงวัวแล้วนะครับโอ้จับอยู่ที่ตะหนอกเก้าซูโม่นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกนกอย่างหนึ่งคือนกกางเขนนะครับมา นกกางเขนที่มันจะมากินอ่า กินแมลงวันกินอะไรพวกนี้มัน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 จะเร็วกว่าถ้าเป็นนกเอี้ยงน่าจะกินพวกตั๊กแตนพวกอะไรนะครับที่ที่เวลาวัวเดินไปแล้วตั๊กแตนที่มันอยู่ตามหญ้าแล้วมันกระโดดหนีอย่างเงี้ยครับนกเอี้ยงก็จะก็ก็ก็จะตามกินตั๊กแตนมากกว่านะครับส่วนแมลงวันหรือแมลงรำคาญพวกนี้จะเป็นนกตัวเล็กๆนกอีด่างกางเขนบ้านเฮาเอิญทั้งสี่นะครับจะเป็นพวกนั้นดีมากกว่า ที่จะเร็วสามารถกินแมลงทันและสามารถกินเหลือกทันเหลือบทันนะครับพวกนั้นกินเหลือบทันนะครับพวกนั้นนะ กินกินกินเหลือบทันนะครับ เวลาเหลือบกัดอยู่ใต้ท้องวัวอย่างเงี้ยวัวก็ไม่ถึงอะไรก็ไม่ถึงอ่ะพวกพวกนี้มันจะเร็วมันก็จะบินปุ๊บแล้วก็โฉบได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับมีมี มีเยอะอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่น่าจะลงมาทุ่งนาอย่างนี้มันจะอยู่ตรงที่อ่า อ่าคอกฟางผมแล้วก็อ่าอะไรนะ ไอ้ตรงที่ผมใส่ฟางครับมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนมากจะอยู่ตรงนั้น เวลาเอาหญ้าไปให้กินหรืออะไรไปให้กินมันก็จะ อ่าคอยกินอยู่ตรงนั้นนะครับ นะครับบรรยากาศถ้าสมมุติว่าถ้าเรามีอย่างนี้นะครับอ่าสิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่หรือว่าจนถึงร้อยไร่อย่างเงี้ยถ้าเราปลูกหญ้าอย่างนี้ได้นะครับนี่ ทนนะครับเนี่ย คือ ถ้าหน้าฝนอย่างเงี้ย รับรองเลยคุณมีหญ้ากินอิ่มแท้แน่นอนนะครับอ่า ถ้าเลี้ยงวัวเนาะ แต่บ้านบ้านผมมันคงเลี้ยงไม่มีพื้นที่เลี้ยงเยอะขนาดนั้นนะครับถ้าจะให้พื้นที่เยอะก็คือน่าจะเป็นที่ติดเชิงเขาหรือว่าเป็นที่ริมเขาเป็น พวกนั้นเหมาะจะสำหรับการเลี้ยงวัวมากเลยนะครับวัวฝูงนะครับเลี้ยงวัวฝูงอ่าพวกนั้นผมว่าน่าจะเหมาะนะครับ เพราะว่าหนึ่งอาศัยพื้นที่แบบขาเขาเรียกอะไรนะพื้นที่ที่ไหลเชิงเขาหรือว่าของเราด้วยพวกนี้นะครับอ่า ถ้ามีพื้นที่เยอะๆก็เป็นต่อนะครับเป็นต่อ เป็นต่อในหลายๆอย่างเลยนะครับสามารถเลี้ยงได้เลยนะครับวัว อย่างของผมนี่ก็ สิบกว่าไร่ก็ต้องบริหารจัดการเอานะครับว่าเราจะเลี้ยงยังไง ถ้าถ้าเราทำปลูกหญ้าแบบตัดเนี่ยพอนะครับพอ ปลูกหญ้าตัดเวียนตัดเวียนนี่พอเลยนะครับแต่ว่า ในส่วนนั้นเราต้องมีเครื่องมือในการตัดอ่าที่มันพร้อมที่จะ อ่าทุ่นแรงเรานะครับพร้อมที่จะทุ่นแรงเราได้แต่ว่าถ้าเป็นปล่อยแปลงอย่างเงี้ยไม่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 พอนะครับไม่พอ เวียนเวียนยังไม่ถึง อาจจะอาจอาจจะเวียนได้แต่ว่าต้องใส่ใจดูแลระบบหญ้าที่เป็นพิเศษเลยนะครับเป็นพิเศษบวกบวกบวกเลยนะครับ คือไม่ให้กินวันนี้ก็คือพรุ่งนี้ก็คือ ให้น้ำหว่านปุ๋ยได้เลย อาทิตย์หนึ่งให้น้ำหว่านปุ๋ยอาทิตย์หนึ่งให้น้ำหว่านปุ๋ยนะครับต้องเร่งนะครับอย่างนั้นนะได้นะครับอ่าแต่ว่าในส่วนนี้ผมไม่มีเวลานะครับก็ทำกับเกี่ยวกับบริบทของตัวเองด้วย ถ้ามีเวลาก็ทำไม่มีเวลาก็ไม่ทำนะครับมีเวลาบางครั้งก็ขี้เกียจนะครับมันเอ่อไม่ได้การันตีว่าคุณมีเวลาแล้วคุณต้องทำนะครับเสาร์อาทิตย์นี้มีเวลาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางทีเสาร์อาทิตย์คนเราก็อยากพักผ่อนนะครับมันก็ ก็เลยเลี้ยงไปตามบริบทของเรานะครับอันไหนดีก็ค่อยหามาเติมเต็ม ส่วนในส่วนของเครื่องช็อปหญ้าเครื่องช็อปอะไรทั้งหมดก็เดี๋ยวค่อยดูไปนะครับหรือว่าจะ ดูไปดูศึกษาไปก่อนนะครับอันไหนดีก็ค่อยซื้อมาใช้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็เกิดกระแสการเลี้ยงวัวก็ drop ลงไปเยอะแล้ว มือสองมือสองก็ขายออกมากันเยอะแล้วนะครับเลิกเลี้ยงวัวไปก็เยอะแล้วนะครับ ของเราก็สู้ไปก่อนนะครับ มากขึ้นทุกปีนะครับถ้า อย่างนั้นก็ ต้อง ดูแลแปลงหญ้าให้ดี หญ้าอันไหนที่เหมาะจะเหมาะสำหรับวัวของเราที่จะ ให้มีกินตลอด หน้าฝนหน้าแล้งไม่ต้องพูดถึงนะครับหน้าแล้งก็คือปล่อยไปแต่ว่าหน้าฝนนี่เราต้องทำให้เราสบายนะครับตัดหญ้า โดยไม่เหนื่อยตัดหญ้าโดยไม่ตากแดดอย่างเงี้ยหญ้ามีพอตลอดอย่างเงี้ยหญ้าสดขอให้กินเฉพาะหน้าฝนก็ได้นะครับเนี่ยที่ผมทำตอนนี้คือเป็นโจทย์ โจทย์ตอนนี้คือให้มีหญ้ากินเฉพาะตอนหน้าฝนหน้าที่เราทำนานี่นะครับ มันจะลำบากนิดหน่อยเพราะว่าต้องได้เวลาในการอ่าเขาเรียกว่าตัดหญ้านะครับอ่าเราปลูกหญ้าชนิดอะไรถึงจะพอนะครับเราต้องมาบอกงี้นะครับหญ้าชนิดอะไรถึงจะพอในพื้นที่จำกัดถ้าเรามีพื้นที่เป็นร้อยไร่วัวสิบเก้าตัวอย่างเงี้ยมันปลูกหญ้าอะไรก็ได้นะครับอ่าผมก็น่าจะปลูกหญ้าลูซี่นะครับถ้าผมมีที่เป็นร้อยไร่เพราะว่าหนึ่งปลูกง่ายนะครับ หว่านเมล็ดแล้วก็ปั่นเลยนะครับอ่าอย่างนั้นเนี่ย นี่ก็ปล่อยเลยครับอย่างนี้แต่ว่าโดยพื้นที่จำกัดของเราเราก็จะเอาพื้นที่มาตั้งนะครับอ่าหญ้าอะไรตอบโจทย์พื้นที่ของเราเป็นยังไงเป็นที่พื้นที่โนนพื้นที่ดอนพื้นที่ลุ่มพื้นที่อะไรต้องเอามาคิดคำนวณอีกทีนะครับลักษณะการปลูกหญ้าเป็นยังไงนะครับปลูกหญ้าปลูกยาก ปลูกหลายขั้นตอนปลูกยากท่อนพันแพงปลูกแล้วไม่ตอบโจทย์ปลูกแล้วไม่ทน ไม่ทนแล้งไม่ทนน้ำท่วมเอออย่างนั้นมันก็ต้องศึกษาก่อนนะครับ ศึกษาให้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 ดีๆก่อนนะครับอ่าในส่วนของผมก็หญ้าทั้งหมดสิบกว่าไร่อย่างเงี้ย ทำยังไงมันถึงจะพอวัวกินอ่า ก็มี หญ้าไหนแล้วตอนนี้น่าจะประมาณห้าไร่นะครับไม่น้อยกว่าห้าไร่หญ้าลูซี่ก็ไม่น้อยกว่าเกือบสามไร่นะครับหญ้ามันมาเลสามงานหญ้า แพงโกล่าอีกสองไร่นิดๆนะครับอ่าแต่ว่าหญ้าแพงโกล่ามันเป็นหญ้าแปลงที่อยู่ข้างบนสุดแล้วก็ปล่อยวัวแทะเล็มมากที่สุดมันก็เลย ไม่ได้ตัดนะครับบอกไว้เลยนะครับหญ้าแพงโกล่าผมไม่ค่อยได้ตัดนะ <coughs> เพราะว่ายาวตอนไหนก็ปล่อยวัวแทะเล็มเลยนะครับปล่อยวัวลงแทะเล็มเลยก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับสองสองไร่ตรงตรงนั้นนะครับ เอาเป็นแปลงแทะเล็มนะครับ อีกอย่างคือระบบการให้น้ำระบบการของเรายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยัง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 ไม่ถึงขนาดที่แบบว่า สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยต้องแบบ <coughs> ปรับปรุงแก้ไขกันไปนะครับเนี่ย ไม่ยากนะครับก็เราก็ปรับปรุงแก้ไขกันไปนี่เจ้าซูโม่มันเป็นแมลงมันมีแมลงรำคาญนะครับเนี่ย แมลงรำคาญ มันก็จะมาหม่น พวกนี้นะครับ แมลงรำคาญก็จะเกาะ เกาะกลัวที่ตัวใหญ่นะครับ เป็นปกตินะครับแมลงรำคาญก็จะเกาะวัวตัวใหญ่ ก็ก็กลัวตัวผู้นะครับ สร้างความรำคาญให้วัวนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวได้เครื่องพ่นมาแล้วผมจะมาพ่นอยู่นะครับใช้ดีมากนะครับไม่มีต่อไม่มีอะไรแก้ไขได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า ประเด็นอยู่คือคุณต้องพ่นให้มันทั่วนะครับพ่นให้ทั่ว หนึ่งถ้าคุณพ่นไม่ทั่วพ่นได้เฉพาะตัวใหญ่มันก็จะไปลุมตัวเล็กนะครับนะประเด็นมันอยู่ตรงนั้นนะ วัวมีทั้งหมดสิบเก้าตัวพ่นได้สิบแปดตัวอีกตัวหนึ่งไม่ได้พ่นตัวนั้น โดนลุมหมดไปแล้วนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ